สวัสดีค่ะคุณประกิตคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะคุณประกิตคะมีมุมมองตลาดยังไงคะสำหรับวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้
ก็ก็ ก็ยังเอ่อยังน่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงนะคะ
นะครับโดยเฉพาะช่วงท้ายตลาดเนี่ยผมยังกังวลเรื่องของแรงขายของพอร์ตโบรกเกอร์อยู่
ค่ะ
นะครับ แล้วในช่วงระยะสั้นเนี่ยเราก็ยังมองไม่เห็นปัจจัยเร่งอะไร
อืม
นะครับ ก็ในช่วงระยะสั้นอาจจะมีเรื่องความผันผวนของตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แรงขายของนักลงทุนต่างประเทศ แล้วก็แรงขายของพอร์ตโบรกเกอร์ซึ่งน่าจะมีอยู่ไปสัปดาห์หน้านะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะต้องกลับลงมาทดสอบแถวโซนสักประมาณ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ อยู่นะครับ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเหรอคะ
ฮัลโหล
อืมค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะได้ยินนะคะแล้วอย่างนี้จะแนะนำนักลงทุนในการลงทุนยังไงดีคะ
ครับ คือคือผมมองว่าเราต้องระวังนะครับโดยเฉพาะพวกกลุ่มหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นมาในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาแรงๆเนี่ยเราจน
ค่ะ อืม
upside ไม่เหลือเนี่ยพวกนี้เราต้องระวังในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อาจจะเป็นโอกาสในการเข้าเก็บนะครับพวกหุ้นที่ยังไม่ขึ้นแล้วก็ยังมี
ค่ะ
upside เปิดอยู่รวมไปถึงพวกหุ้น High Dividend นะครับก็จะเป็นโอกาสให้เราได้เข้าสะสมในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะจะเข้าเก็บหุ้นตัวไหนได้บ้างคะคุณประกิตคะ
คือตอนนี้เนี่ยหุ้นที่ผมชอบเนี่ยก็คือผมก็เล็งหุ้นกลุ่มสื่อสารนะ
กลุ่มสื่อสาร
Advanced InTouch ชอบมากนะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ปรับลดลงมาเยอะนะครับก็
อ๋อ
บีบี
ค่ะ
แอล ที แคป ก็ชอบอยู่แล้วก็
ค่ะ
High Dividend ก็คือ บี ที เอส กับ เอเชียเสริมกิจนะครับ
อืมค่ะส่วนที่แนะนำต่อเนื่องจากช่วงเช้าก็ยังคงถือได้อยู่ใช่ไหมคะ
ก็คือผมยังชื่นชอบมากๆกับตัว ที เค นะครับ
ทีเค ค่ะ
ก็คิดว่าผลประกอบการในงวดไตรมาสสามจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นแล้วก็ดีต่อเนื่องในไตรมาสสี่นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็ก็น่าจะเรียกได้ว่าเริ่มเห็นผลเพราะว่ามันมีเรื่องของมาตรการจากภาครัฐในการช่วยประชาชนผู้มีรายได้น้อยเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของเม็ดเงินที่ลงมาผ่านกองทุนหมู่บ้านซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่าปล่อยลงมาหมดแล้ว
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม
นะครับวงเงินกว่า หกหมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยมันลงมาสู่ข้างล่างแล้วก็เชื่อว่าประชาชนเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะต้องมีเอาไปจับจ่ายใช้สอยนะครับรวมไปถึงซื้อมอเตอร์ไซค์เพิ่มแล้วก็การขอสินเชื่อในส่วนของมอเตอร์ไซค์เพิ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่นะคะ
ครับครับผมคิดว่ายังสามารถซื้อสะสมได้นะครับสำหรับตัว ที เค นะครับ
สำหรับราคานี้เลยนะคะ
ครับครับก็ถือว่ามันก็อ่อนลงมาให้เราได้ได้ซื้อนะครับ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
ครับ
<laughs> ค่ะแล้วมีหุ้นแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คือถ้าตอนนี้ก็คงเป็นเป็นชุดอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปนะครับอาจจะมีผู้แนะนำก็ตัว
ชุด อ่าค่ะ
ที เค ใช่ไหมครับแล้วหุ้นกลยุทธ์ก็
อืมค่ะ
Advanced InTouch
อ๋อ
ที แคป บี บี แอล นะครับเอ่อ บีที
ค่ะ
เอส เอเชียเสริมกิจนะครับ
อืมก็เป็นที่เคยแนะนำไว้แล้วเนาะ
ครับครับ
ค่ะแล้วตัว เซ็ต ห้าสิบล่ะคะ
ตัวฟิวเจอร์เนี่ยเมื่อเช้าผมก็มีไป
ค่ะ
bet long กับพี่ม่อนนะครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็คงอาจจะต้องตัดขาดทุนไปนะครับส่วนจะเปิดหน้า
อ่าค่ะ ค่ะ
short ไหมตอนนี้อาจจะไม่ไม่เอาดีกว่านะครับถ้าเราจะ short เดี๋ยวคงไปรอ
อ๋อไม่เนาะ
short กันสัปดาห์หน้าน่าจะ safe กว่านะครับ
ค่ะรอ short สัปดาห์หน้า
ครับ
ค่ะแล้วทองคำล่ะคะ
ทองคำผมคิดว่าแนวโน้มลงมันยังค่อนข้างชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะรอ
อืม
short ได้นะครับแล้วก็แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยพอดีมันก็ลงมาเยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะเราอาจจะรอ
อืม
short ก็ในช่วงสัปดาห์หน้าน่าจะดี แต่ว่าเทรนด์ระยะยาวเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าแล้ว ทองก็คงขึ้นยากนะครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วอย่างนี้จะมีคำมีปัจจัยอะไรที่ต้องน่าห่วงเพิ่มเติมไหมคะคุณประกิต
ปัจจัยที่ต้องต้องติดตามก็คงต้องเป็นเรื่องของแรงขายของพอร์ตโบรกเกอร์นะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยที่น่าห่วงที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนปัจจัยอื่นๆในสัปดาห์หน้ามีหลายเรื่องอยู่ เช่นติดตามเรื่องของเงินเฟ้อของเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
จี ดี พี นะครับ
อืม
แล้วก็ขออภัยนะครับเงินเฟ้อของเมืองไทย แล้วก็
อืม
ในส่วนของสหรัฐเองเนี่ยก็ติดตามพวก พี เอ็ม ไอ กับตัวเลขการว่างงานนะครับ
ค่ะ อืมค่ะได้ค่ะอยากให้ช่วยแนะนำเพิ่มเติมฝากพี่ๆนักลงทุนสักนิดนึงค่ะ
ตอนนี้คงตลาดคงไม่ได้หดไม่ได้ลงโหดมากนะครับ ผมยังเชื่อว่ายังมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นอยู่ในช่วงปลายปลายปี
ค่ะ
อย่างเช่นเดือนพฤศจิกายนธันวาเนี่ยยังคาดหวังในเรื่องของ
อืม
แอล ที เอฟ ที่จะเข้ามาอยู่ เพราะฉะนั้นการปรับลดลงเนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เข้าเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ อื มได้ค่ะคุณประกิตค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ